ครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนะครับโอเคนะครับทักทายกันเป็นประจำนะครับ วันนี้นะครับ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่โลกสดใสสวยงาม <laughs> นะครับเราต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า โลกเนี่ยครับตื่นมาเนี่ยเราจะต้องบอกกับ ตัวเองนะครับว่าโอ้โหโลกนี้นะครับช่างน่าอยู่ช่างสดใสสวยงามเสียเหลือเกินนะครับและก็อย่าลืมนะครับจะต้องบอก กับตัวเรานะครับว่าโอ้โหวันนี้ เรารู้สึกนะครับว่า ดีเหลือเกินนะครับความรู้สึกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกตัวเองนะครับว่าเราเป็นคนดีนะครับเป็นคนที่ มีความสามารถเป็นคนที่เก่ง นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะทำให้นะครับ จักรวาลรับรู้นะครับและจักรวาลก็จะดลบันดาลแต่สิ่งที่ดีๆมาให้เพื่อน ไม่เชื่อลอง ปฏิบัติดูนะครับสวัสดีนะครับผม อาเหลงหรือโค้ชเหลิมวันนี้อยู่ที่บ้านที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นประจำที่ผมใช้สื่อ Facebook นะครับมาทักทายมาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆบนโลกใบนี้ ถามว่าทำไมพูดคำว่าบนโลกใบนี้มันจะไม่กว้างไม่กว้างครับ เพราะว่า Facebook นะครับเป็นสื่อออนไลน์นะครับที่ไปได้ทั่วโลกที่ไหนมีสัญญาณเน็ตสัญญาณ Wi-Fi Facebook ไปถึงหมด นะครับ เป็นสื่อโซเชียล นะครับที่ย่อโลกนะครับ นี่คือเรื่องจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนๆที่เจอกับผม ในวันนี้ทุกคนล้วนแล้วมี Facebook ไม่ฉะนั้น จะไม่เจอกับผมได้ <laughs> ถูกต้องไหมครับและเห็นไหมครับที่ฝรั่งจากหลายๆประเทศมาเป็นเพื่อนกับคุณเพราะอะไรเพราะว่ามันทั่วโลกไง <laughs> ลืมชวนเพื่อน ครับปกติตื่นมานะครับผมก็จะทานกาแฟทุกๆเช้าก่อนที่จะเดินทาง ไปทุ่ง สวนปาล์ม ที่เลี้ยงสัตว์ วันนี้นะครับ ผมเองนะครับก็ ใจจริงของผมลึกๆนะครับ ก็คงจะเหมือนเดิม นะครับคืออยากจะ นำเรื่องราวที่ดีๆนะครับมาช่วยเหลือผู้คนนะครับบนโลกใบนี้ นี่คือ ความจริงที่เกิดขึ้นที่เป็นอยู่ นะครับ ผมเองนะครับก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดา เป็นเกษตรกรชาวสวน นะครับอดีต ก็เคยเป็นลูกจ้าง นะครับจะเรียกลูกจ้างก็ได้จะเรียกว่าเคยเป็นเจ้าคนนายคนก็ได้ เพราะผมเป็นคนมีการศึกษา ผมออกจากที่นี่ ตอนจบป.4 นะครับ ไปเรียนป.5 กรุงเทพพ่อแม่ก็อยู่ที่นี่ตลอดส่งให้ผมไปเรียน ไปอยู่กรุงเทพแม่ก็ซื้อบ้านนะครับราคา 300,000 นะครับเพื่อว่า เดี๋ยวน้องๆผมเรียนโตก็ได้ไปเรียน นะครับจนปัจจุบันนี้ลูกผมก็อยู่บ้านหลังนั้น และการไปเรียนหนังสือเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าไม่ไปเรียนหนังสือต่อไปจะเลี้ยงควายนะเพราะสมัยผมเด็กๆผมเลี้ยงควาย <laughs> และพอไปโรงเรียนครูก็บอกว่า คนที่ไม่มีความรู้หรือคนโง่ <laughs> เขาบอกว่าคนเลี้ยงควายแต่จริงๆไม่นะครับ ยุคมันเปลี่ยนไปตอนนี้ใครเลี้ยงควายคนนั้นเป็นเศรษฐีนะครับ ควายมันแพงกว่างัวอีก นะครับ แล้ว พอผมเรียนจบผมก็ทำงาน ผมทำงานอยู่ประมาณ30 ปีนะครับเห็นจะได้ ทำอยู่กับบริษัทข้ามชาติ ประมาณ3บริษัทนะครับไม่ใช่ประมาณ3บริษัทนะครับที่ผมทำอยู่ 10 กว่าปี บริษัทละ10 กว่าปี มีรถประจำตำแหน่ง มีเงินเดือนรับประทานหลายๆคนบอกว่าผมทำงานดีแล้ว จนอยู่มาวันหนึ่งนะครับผมรู้ว่าผมยังไม่ใช่ ยังไม่มีอิสรภาพเลยนะครับสรุปแล้วเนี่ย ผมก็เป็นลูกจ้างดีๆนี่เอง ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์บัณฑิตนะครับที่ให้แนวคิดผ่านสื่อ Facebook นะครับผ่านสื่อ Facebook บอกว่า สามารถที่จะให้ผมสร้างอิสรภาพ ทางด้าน การเงินได้ด้วยสื่อออนไลน์นะครับหลังจากนั้นผมก็ ไปเรียนรู้ออนไลน์นะครับเรียนรู้ การเล่นเฟซเล่นไลน์ แล้วเชื่อไหมครับว่า ผมสามารถที่จะมีรายได้เท่ากับที่ผมไปทำทุกวันแต่ผมใช้เวลาวันละ นิดๆเองนะครับในการทำแต่ตอนที่ผมเรียนรู้ติดต่อกันประมาณ20กว่าวันแล้วก็มาทดลองทำหลังจากนั้นเชื่อไหมครับว่าวันละนิดวันละหน่อยที่ใช้นิ้วจิ้มจิ้มบนโทรศัพท์มือถือบางครั้งในขณะที่นั่งรถ <laughs> จิ้มนะครับช่วงไหนว่างก็จิ้มบางทีก็ทำงานอยู่ ก็มีคนทักมา ดังปิ้งที่โทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อผมก็ชักมันขึ้นมาอ๋อแล้วก็บอกว่ามีครับเขาสั่งซื้อสินค้า <laughs> และมันก็มีรายได้ มากกว่ารายได้ที่ผมใช้เวลาทั้งเดือนทำเนี่ยผมทำแบบนี้แหละนะครับ สินค้าผมก็ขายของผมเองสินค้าของผมเองผมจะขายอะไรก็ได้นะครับนี่มันอิสระขนาดไหนคิดดูขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็ ผมจึงลาออกนะครับหลังจากผมเห็นถึงความมั่นคง กาแฟนาเลิศ ออกกำลังกาย นะครับ จ่าเลิศนะครับท่านเป็นตำรวจ นะครับแล้วก็ผมขอขอบคุณ mindset ดีๆนะครับจากหลายๆท่านเหมือนอาจารย์ธเนศวงศานะครับผมก็ยังจำได้ท่านบอกว่าอยากจะรู้นะครับอนาคตของเราว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรให้ดูคนที่ทำอาชีพเดียวกับเราที่อายุเยอะๆแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย ผมก็ผมดู คนที่ว่าอดีตเป็น ขนาดท่านเป็นถึงผู้อำนวยการโอ้โหท่านยังไปอยู่อย่างลำบากเลยนะครับบั้นปลายชีวิตโอ้โหหลังจากที่ท่านเกษียณอายุ60โอ้ผมก็เลยรู้ว่ามันไม่ใช่ผมก็เลยหาทางเลือกใหม่ นี่คือเรื่องจริงนะครับ และแล้วตอนนี้นะครับผมก็ทำงานบนโลกออนไลน์ 100% เลย ผมเลิกหมดแล้วนะครับที่ขายสินค้าออนไลน์ ผมได้เจอโอกาสดีๆบางอย่างนะครับที่ดีมากๆเลย คือเรื่องราวของ บริษัท Top Up Tourist เพื่อนๆครับ เป็นเรื่องราวของการช่วยเหลือผู้คนนะครับการที่เราทำงานหวังเงินกับการที่เราทำงานช่วยคนและเราได้เงิน หนึ่งช่วยให้คนอื่นได้ประหยัดค่าอินเทอร์เน็ตถามสิครับว่าเราใช้โทรศัพท์มือถือกันทุกคนบนโลกใบนี้ และแล้วโทรศัพท์มือถือทุกคนต้องจ่ายค่าเน็ตค่าโทร นะครับ พอทุกคนต้องจ่ายค่าเน็ตค่าโทรและเดือนละเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้แต่วันนี้ นะครับจากการตรวจสอบของบริษัท Top Up Tourist นะครับว่า ในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมีค่ายอินเทอร์เน็ต ที่ได้รับ13ถ้วยรางวัลการันตีรางวัลที่1 5 ปีซ้อนอยู่1ค่าย ขอเรียกว่าค่ายสีแดง และค่ายสีแดงนี้นะครับ เกิดขึ้นในประเทศไทยเจ้าของเป็นคนไทยแต่ก็ขยายเครือข่ายไปทั่วเอเชียแปซิฟิก แล้วค่ายสีแดงเนี้ยในประเทศไทย นะครับเขาเป็นอันดับที่2ในเอเชียเขาเป็นอันดับที่1ว่าดีที่สุด และทีนี้ถามว่าในเมื่อเขาเป็นอันดับที่2ในประเทศไทยเขาอยากเป็นที่1ไหมอยากเป็นใช่ไหมครับเนี่ย พออยากเป็นแล้ว Top Up to Rich เนี่ย ประธาน Top Up to Rich ไปติดต่อเขา บอกว่าเราเนี่ยคือฐานข้อมูลเรามีสมาชิกอยู่2ล้านกว่าตอนนี้เกือบ3ล้านแล้ว เขาเห็นอะไรครับเขาเห็นโอกาสไงนะครับเขาเห็นโอกาส เขาบอกว่าทำอย่างไรให้คน3ล้านเนี่ยได้ใช้เน็ตของเขาเขาเลยให้เน็ตที่ดีที่สุดและถูกที่สุดแต่ไม่มีใครรู้ไงคนที่เดินถนนใช้เดือนละ600 700 1,200 2,000อะไรอย่างนี้มีเยอะแยะไปนะครับตรงนี้นะครับเป็นโอกาสให้ผมได้ช่วยเหลือเขาผมได้บอกว่านะครับ เนี่ยผมก็บอกแค่เนี้ย คือเขาให้โปรดีมาโปรที่ว่า ทำอย่างไรให้สมาชิกเดิมๆใน Top Up to Rich นะครับที่2ล้านกว่าเนี่ย ทุกคนมีเน็ตของตัวเองใช้อยู่แล้วแต่จะเป็นค่ายไหนมันก็มีอยู่3ค่าย True Move D-Tech AIS 3ค่ายนี้แหละแล้วก็เป็นโปรดีๆทำอย่างไรนะครับที่จะให้คนเหล่านี้ ได้กลับมาใช้ค่ายเน็ตของเขา เพราะไหนๆเขาก็เป็นสมาชิก Top Up to เขาก็เลยให้โปร VIP สำหรับสมาชิก Top Up to Rich เท่านั้น 1. เน็ตไม่อั้น 2. โทรเบอร์ฟรีทุกเบอร์ทุกเครือข่ายแม้กระทั่งเบอร์บ้านตลอด 24 ชั่วโมง 3. ค่าใช้จ่ายเดือนละ 175 บาทนี่แหละผมนะครับจ่ายเดือนละ700 เดือนละ1,000ถ้าใครมาบอกผมว่า 175 บาทดีกว่าผมก็คงไม่เชื่อแต่ถ้าอธิบายบอกให้เขาเข้าใจ เขาเชื่อไหมเขาเชื่อผมเนี่ยแค่ผมมาไลฟ์สดก็มีคนเชื่อทั่วประเทศและก็นะครับ และก็ทั่วโลกด้วยนะครับถามว่าทำไมเขาเชื่อเพราะผมรู้ไงผมรู้แต่เรื่องนี้ก็พอแล้วรู้ไว้ช่วยเหลือคนไงโอเคนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่นั้น นะครับ มันไม่ใช่แค่นั้นอันนั้นแค่เรื่องเน็ตแค่เรื่องโชคดีของสมาชิกแต่เบื้องหลังที่คุณ เข้ามาใน Top Up to Rich มันสามารถ ทำให้คุณนะครับ เป็นเจ้าของฐานข้อมูลขนาดใหญ่เรามาสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลเรามาสร้าง Big Data นะครับ Big Data เนี่ย คืออะไรผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า Top Up to Rich มันคือแพลตฟอร์ม นะครับและปี 2563 โลกทั้งใบได้ประกาศว่าธุรกิจดาวรุ่งอันดับหนึ่งของโลกคือธุรกิจแพลตฟอร์ม และ Top Up to Rich มันคือแพลตฟอร์มนะครับและก็ ธุรกิจดาวรุ่งลำดับที่2ของโลกคือธุรกิจอีคอมเมิร์ซและ Top Up to Rich มันก็เป็นอีคอมเมิร์ซครับเพื่อนๆแล้วธุรกิจที่เป็นธุรกิจดาวรุ่งอันดับที่3มันคือแอปพลิเคชันและเกมต่างๆที่อยู่บนมือถือของผู้คนทั่วโลกนะครับ Top Up to Rich มันก็เป็นแอปมันชื่อว่าแอป ITS นะครับ มันก็อยู่บนมือถือเช่นกัน แล้วนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่า Top Up to Rich มันเทียบเท่ากับอะไร เพื่อนๆรู้จักแพลตฟอร์มมีอะไรบ้างเฟซไลน์ อะไรอย่างเนี้ยนะครับเนี่ย และ Top Up to Rich ล่ะ ก็เหมือนกันนะครับนั่นก็เป็นแพลตฟอร์ม แต่แพลตฟอร์มต่างๆนะครับแม้แต่ 7-Eleven เดี๋ยวนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มสั่งซื้อสินค้าคำว่าแพลตฟอร์มคือเอาหลายๆระบบมารวมกัน ให้สามารถทำงานได้เช่น โทรศัพท์เห็นไหมแพลตฟอร์ม Facebook เราโทรแพลตฟอร์ม LINE เราโทรศัพท์ได้ เราแชทคุยกันได้ แล้วก็แพลตฟอร์ม อื่นๆสั่งสินค้าได้อะไรอย่างนี้เนี่ย ITS ก็เหมือนกัน ทำได้มากกว่าที่ แพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มทำไม่ได้ ITS ทำได้หมด เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพื่อรวบรัดนะครับวันนี้ผมจะต้องเดินทาง ไปสวน งัวของผมมันจะคลอด อยู่ประมาณ 2-3 แม่ <laughs> ต้องไปดู
จำนวนไม่น้อยนะคะ
ผมปล่อยมันไว้ด้วยผมไม่ได้ล่ามนะครับ ช่วงนี้ผมอยู่กับงัวบ่อย เพราะผม มีเวลาว่างแล้วไม่รู้จะไปไหนนะครับอยู่ที่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ ไปอยู่ตามสวนได้เห็นนกเห็นไม้เห็นอยู่กับงัวแล้วก็ผมวางอวนไว้ด้วยนะครับเมื่อคืน
ไม่สามารถทำอะไรกับคุณได้ก็เพราะ
ผมก็ไปเยี่ยมงัวบ่อยนะครับแต่ก่อนหน้านี้ประมาณ4 เดือนนะครับ3 เดือน 4 เดือนผมถึงจะไปเยี่ยมมัน1 ครั้งเพราะอะไรเพราะผมอยู่เชียงใหม่เชียงรายกรุงเทพคือชีพจรรองเท้าแต่ ช่วงนี้เพื่อนๆก็รู้ว่ามันไปไหนไม่ได้มันติดวิกฤตโควิด และเรื่องราวที่ผมเล่าเกี่ยวกับ Top Up to Rich เนี่ย
จากเรื่องที่อ่อนแอนะคะให้เป็นเรื่องที่แข็งแกร่งนะคะ
เนี่ยผมก็ฟังอยู่เพื่อนๆดูเห็นไหม
ทุกท่านนะคะ ทุกคนต้องปลุกยักษ์ใหญ่ในตัวคุณให้ตื่นจากการหลับไหลนะคะ
เนี่ย เราเรียนรู้ได้
กระตุ้นโดยการให้
ที่บ้านผ่านมือถือ
จิตใต้สำนึกของเรานะคะตื่นจากการหลับไหลนะคะ
นี่สดๆนะครับ เนี่ยผมอยู่ด้านบนฝ่ามือ เห็นไหม
จากอารมณ์ที่เคยซ้ำเติมเรานะยุแย่นะคะให้เราสับสนนะคะทุกท่านการที่มนุษย์คนหนึ่งนะคะจะตื่นจากการหลับไหลนะคะตื่นจากการคิดลบเนี่ย
ผมอยากจะให้ดู
มันจะต้องมีพลังอำนาจของเจตนารมณ์หรือปณิธานอันยิ่งใหญ่ค่ะทุกท่านต้องใช้ชีวิตในรูปแบบของคนที่ชัดเจนในตัวเองนะคะ
ผมอยากให้เพื่อนดูนะครับว่ามีคนอยู่ในห้องกี่คน
ในความมุ่งมั่นในตัวเองนะคะไม่ใช้ชีวิตแบบที่ติดค้างอยู่กับความคิดลบติดค้างอยู่กับความผิดพลาดนะคะ การที่เราจูนจิตของเรานะคะ
448 คนนะครับ
ให้พบกับชีวิตที่ทรงพลังนะ
สมาชิกในห้องนี้
หรือยักษ์ใหญ่ที่มันอยู่กับ
นี่แหละนะครับเรื่องราวของ Top Up to Rich เรียนรู้อยู่ที่บ้าน
ทำหน้าที่ในสิ่งที่เราปรารถนาค่ะ เป็นขบวนการ
ถ้าหลายๆคนไม่มีเงิน
mindset
ลองศึกษา Top Up to Rich ดู
ให้ใต้สำนึกเราเกิดมาว่า
นะครับ หลายๆคนเวลามีใครไปแนะนำนะครับว่า Top Up to Rich เขาบอกโอ้ยเขาไม่มีเงิน นี่แหละเหตุผลที่ผมมาเล่าคุณเพราะคุณไม่มีเงินน่ะ เพราะว่าถ้าคุณรู้แล้วคุณจะมีเงินไง <laughs> เข้าใจไหมครับโอเคแล้วรู้จักไม่เอานะครับเอารู้จริง รู้จริงคุณช่วยเหลือคนนะครับ Top Up to Rich คุณกำลังช่วยเหลือคนอื่นนะครับ
เงียบ
แต่การที่คุณช่วยเหลือคนอื่นคุณต้องได้มันมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวเราเองก็ยังไม่ได้อะไรจาก Top Up to Rich เลยนะครับแล้วก็ไปหลอกคนอื่นให้เข้ามาเพื่อเราไม่ใช่ Top Up to Rich คือธุรกิจแห่งการแบ่งปันแห่งการให้แห่งการเอื้ออาทร ผมได้แล้วได้ประหยัดเน็ต เหลือเดือนละ175นะครับ
ใครจะเอาออกมาใช้
โทรเบอร์ฟรีทุกเบอร์ทุกเครือข่าย ไลฟ์สดเนี่ยไม่มีคำว่าโอ้โหตก speed ไม่มีคำว่าอะไรเลยสุดยอดแม่ค้าออนไลน์นะครับถ้าใครได้รู้ตรงนี้ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเลยเพราะอะไรเพราะเขาต้องการให้หน้าจอของเขาสุดยอดนะครับ
บอกว่า เขาก็ไม่เคยสำเร็จเลยสักอย่างหนึ่งนะคะ ต่อให้มีโอกาสดี
ขอปรับแสงให้รอหน่อย
ความสำเร็จนะทุกท่านจะต้อง
แม่ค้าออนไลน์นะครับ จะชอบมาก ผมก็อยากจะช่วยเหลือแม่ค้าออนไลน์นะครับ ให้
สำเร็จนะคะ มีอะไรที่เราอยากทำ
ได้ใช้แบบดีๆ นะครับผมก็อยากจะช่วยเหลือ
ให้เรามาสำรวจตัวเองก่อนนะคะ
ขอใช้ฟังก์ชันหน่อย โอ้โหหล่อหน้าดูเลยใช้ฟังก์ชันนี้โอ้โห นะครับ
โทษในสิ่งที่รอบตัวเรา
ตังในเปล่าอะไร
กับว่า มากมายทุกท่านเชื่อไหมคะ ที่เสียโอกาสนะคะ
โอเคนะครับเอาปกติดีกว่า
เพราะอะไรรู้ไหมคะ โทษ upline โทษ downline upline
โอเคนะครับ
upline เป็นอย่างนี้
นี่แหละบรรยากาศที่บ้านผม
นั่นแหละค่ะบอกว่า แล้วสุดท้ายก็ ทำเอง พิจารณาตัวเองมา เราอยาก
โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับเช้านี้ ขอทักทายเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับดู YouTube นะครับ ผมเอา YouTube ไปติดให้ด้านบนนะครับ เป็นเรื่องราวนะครับทั้งหมด ของบริษัท Top Up Tourist นะครับว่า เหตุผลนะครับ เหตุผลใดนะครับที่ผมต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆบน Facebook นะครับ ถ้า ท่าน เปิด YouTube ดูและท่านจะเข้าใจ ก่อนจากกันขอบอกว่านับแต่นี้ใครเจอท่านเขาคนนั้นโชคดี แต่ตอนนี้นะครับ ใครเจอผม ใครเจอเราเขาโชคดี ถ้าคุณเจอผมแล้วนะครับคุณรู้จริง จากผมนะครับอย่าแค่รู้จักผมว่าอาหลิง รู้จักไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้ารู้จริงคุณจะได้ประโยชน์นะครับ รู้จักกับรู้จริงไม่เหมือนกัน โอเคนะครับโชคดีมีความสุขดู YouTube แล้วกดเพิ่มเพื่อน ID Line ผมมาแล้วนะครับ ท่าน จะได้รับในสิ่งที่ผมได้แล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆโชคดีครับ